ผมยกมือไหว้ผมรุ่นพี่นะ รุ่นพี่แต่ไหว้รุ่นน้องหน่อยเถอะ ว่า พอเถอะท่าน เสียดายบ้านเมือง เสียดายบ้านเมืองจริงๆผมไม่แน่ใจว่า ท่านจะอยู่พลิกโฉมได้หรือเปล่าเพราะ สิ่งที่ทำเนี่ยท่านทำให้ประเทศเสียโฉมมาเยอะแล้วนะแล้วท่านจะพลิกโฉมมันยังไง เราเหมือนว่าเราอยากแต่งตัวหล่อ อยากแต่งตัวอยากแต่งทำหน้าสวยทำศัลยกรรมหน้าสวยๆมันต้องให้หมอศัลยกรรมหน้าสวยๆไอ้พวกนี้ทำมาทำเนี่ยไม่ใช่สัปเหร่อมาทำท่านทำจนบ้านเมืองพังหมด7 ปีเนี่ยแล้ววันนี้อีก5 ปีเนี่ย ผมว่า นี่ พอเหอะ ให้คนรุ่นใหม่มาทำเถอะ เรามันแก่แล้วพวกเรามันเป็นพวก baby boomer มันไม่เข้าใจหรอกว่าโอ้เด็กรุ่น generation หลังๆเราเนี่ยมันคิดยังไง ผมขนาดอ่านหนังสือติดตามคุยกับเด็กผมยังคิดว่าผมไม่เข้าใจลึกซึ้งพอ แต่ท่านเนี่ยไม่มีเลยอ่ะผมไม่ว่าท่านไม่เข้าใจเลย แล้วที่7 ปีมันพิสูจน์แล้วว่า ท่านหยุดดีกว่า ให้คนรุ่นใหม่มาเถอะแต่ไม่คนรุ่นใหม่ไม่ใช่อีกปอนี่นะ ถ้ามี3 ปอ ไปเอาทั้ง3 ปอเนี่ยมันตกรุ่นหมดละ พอแล้วนะพอแล้ว อำนาจก็พอแล้วอะไรทุกอย่างก็พอแล้วที่ผมพูดอย่างนี้เพราะผมมีส่วนตั้งพวกท่านมาทั้งนั้นนะแต่ว่า มันเป็นบาปกรรมผมอะ ส่งเสริมพวกท่านมาแล้ววันนี้เนี่ยท่านมาเล่นอย่างนี้เนี่ยกอดคอกันรักษากันแต่รักษาเก้าอี้กันแต่บ้านเมืองพังอะนะผมคิดว่าท่าน มันตกยุคอะ วันนี้ baby boomer ต้องอย่านั่งเป็นนายกเลยพอแล้ว ให้ Gen X Gen Y Gen Z Gen Z ยังไม่ถึง Gen X Gen Y ดีกว่าวันนี้ สังคมเราเสียหายไปเยอะแล้วนะครับ ก็ ครับผมขอ มี ข้อความถึงท่านนายกได้แค่นี้แล้วยกมือไหว้ด้วยในฐานะเป็นรุ่นพี่ยังไหว้รุ่นน้องเพราะว่า เห็นแก่บ้านเมืองเถอะนะครับ
ครับ